ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย ford ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับวันนี้ผมมาส่งรอบมอบรถนะครับที่โชว์หน้าโชว์รูมเลยนะครับพอดีลูกค้านะครับขยับเอาฤกษ์นะครับผมก็เลยมาจอดที่หน้าโชว์รูมนะครับสวัสดีครับพี่น่าสนใจนะครับพี่
สนใจติดต่อคุณจารึกได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับเซลล์ที่บริการดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ ครับผมขอบคุณครับพี่นะครับอยากจะแต่งสวยๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หมูนะครับผม นะครับที่มาออกรถนะครับมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับเพื่อจะมาออกรถที่ฟอร์ดปทุมนะครับ ลองมาดูนะครับมีอะไรดีนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับสามารถคุยกันได้ครับการตกแต่งนะครับตกแต่งตามมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็มีการเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับมีการ คุยกันจบนะครับทีเดียวเลยนะครับผมจะไม่มีขอเพิ่มอะไรนะครับทั้งสิ้นนะครับหรือว่าไปส่งที่บ้านลูกค้าก็ได้นะครับวันนี้นะครับพี่หมูนะครับสะดวกที่ออกเงินสดเลยนะครับผมทำไมไว้ใจที่ฟอร์ดปทุมนะครับลองโทรเข้ามาดูได้นะครับผมเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวที่กระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้า เป็น F150 Spider นะครับ Spider นะครับมีดีตรงไหนนะครับที่สังเกตง่ายๆครับก็คือแก้มข้างตัวนี้นะครับจะเป็นเว้าลงนะครับแล้วก็ตัดกับสีเป็นสีดำนะครับตัดกับสี ขาวของตัวรถนะครับผมแล้วก็มีนะครับมีไฟนะครับเป็นไฟรูปตัว U รูปตัว C นะครับที่เรารู้กันนะครับ ตัวนี้ครับจะติดตลอดเวลานะครับจะเป็น daytime นะครับผมวิ่งตลอดเวลานะครับฟอนต์นะครับ Ford FORD ตัวนี้นะครับผม เราจะใส่เป็นสีขาวนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมหนาแน่นอนนะครับผมสกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นทรงเตี้ยนะครับทรง V1 นะครับสีนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ detail จะตัดกับสีขาวนะครับผมรายละเอียดนะครับแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันนะครับ ชุดครอบต่างๆที่เราแถมชุดครอบนะครับคอนเซปต์ก็คือสีดำด้านนะครับผมแล้วก็มีสีแดงนะครับคำว่า Ranger นะครับ Use for Ranger นะครับ ส่วนคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อตัวนี้ จะมาชุดเดียวกันนะครับกับชุดหน้า Spider ตัวนี้นะครับผม เข้านะครับเข้ากับล้อนะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับขอบ16นะครับผมส่วนยางนะครับเป็นของฮันคุกนะครับ AT2 นะครับผม ขอบ16ครับ เข้ากับ ยางที่มีขนาดออฟโรดนะครับ สวยงามนะครับผม ส่วนที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับก็คือราวหลังคานะครับผมตัวนี้ครับราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผมเราจะมีสีบอลนะครับและสีดำได้นะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของ XL Plus นะครับก็คือนะครับกุญแจรีโมท ตัวนี้เราแถมกุญแจรีโมทนะครับ2ดอกให้กับลูกค้านะครับผม เป็นกุญแจของ XLT เลยนะครับเพราะ XL Plus ตัวนี้จะไม่มีกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ไม่มีไฟตัดหมอกแต่เราแถมข้างในนะครับแถมกุญแจรีโมทด้วยนะครับแล้วก็จอ Android นะครับ9นิ้วนะครับ
Android ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเบื้องต้นนะครับหน้าจอนะครับเมนหลักเลยก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ขออนุญาตแกะฟิล์มออกนะครับผมเดี๋ยวจะส่งมอบถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ พวก item พวกต่างๆนะครับดูสวยงามนะครับผมและมีนะครับระบบนำทางนะครับวิทยุนะครับแล้วก็หมดเมนูนะครับกดตรงกลางนี้ได้มีเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็เพลงนะครับตัวนี้นะครับเล่นเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับผมก็มีการปรับแสงนะครับปรับเสียงนะครับปรับที่ พวงมาลัยได้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับผมสามารถเส้นเมนูลัดได้เลยนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่ออย่างนี้ครับ Hotspot นะครับผมเราสามารถนี่ครับจะเล่น YouTube นะครับหรือเล่นเน็ตเล่นอะไรได้เลยครับเล่น YouTube อ่ะ Google Chrome นะครับผมได้หมดนะครับผมแล้วก็ระบบนำทางก็ได้นะครับผม แล้วนะครับจะมีฟังก์ชันนะครับที่หน้าจอนะครับบางทีอ่ะตอนนี้ความปลอดภัยของเราก็คือนะครับต้องมีกล้องติดรถทุกคันนะครับผมกล้องติดรถทุกคันนะครับผมทีเนี้ยของจอ Android ของเรานะครับผมจะมีกล้องติดรถให้เลยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมแถมเมมให้ด้วยนะครับผมก็บันทึกสามารถบันทึกได้เลยนะครับตั้งแต่เราขับรถไปส่งลูกค้าที่บ้านเลยนะครับผมก็จะมีกล้องบันทึกนะครับบันทึกด้านหน้าได้เลยนะครับความชัดเจนนะครับชัดแล้วก็นะครับผมกล้องนะครับจะอยู่ด้านในนี่นะครับผมมีเมมพร้อมนะครับ มีกล้องหน้าแล้วนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะมีกล้องนะครับกล้องถอยหลังนะครับผม ส่วนกล้องถอยหลังนะครับมีระยะบอกนะครับมีสถานะของรถนะครับการเปิดประตูด้วยนะครับการปิดเปิดประตูว่าแน่นไม่สนิทหรือเปล่านะครับผมมีรับระยะบอกนะครับผมมีกล้องถอยหลังนะครับบอกนะครับเวลาเผื่อมีเด็กมีอะไรสิ่งของที่เรามองไม่เห็นด้านท้ายนะครับอยู่นะครับผมตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยเป็นหูเป็นตาได้เยอะนะครับผม หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะติดเซ็นเซอร์เพิ่มนะครับอยากจะติดเซ็นเซอร์เพิ่มบอกผมนะครับผม นะครับ ฟังก์ชันของหน้าจอนะครับถือว่าคุ้มนะครับได้มาฟรีๆนะครับแล้วก็คุ้มมากนะครับผม มีการตั้งค่ามีการเล่นแบบหน้าจอแบบเล่นสนุกสนานเลยนะครับเล่น สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับผม ปิดหน้าจอก็ได้นะครับแสงสว่างนะครับอาจจะแยงตาสามารถปิดหน้าจอได้นะครับผมไปที่เมนูหลักนะครับผม
บ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับส่วนไฟตัดหมอกนะครับสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะอาจจะมองไม่เห็นเห็นไม่ชัดนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเบาะหนังนะครับเบาะหนัง จะเป็น เย็บดูได้สีน้ำเงินนะครับเหมือนเบาะหนังนะครับ standard แต่สีได้นะครับลูกค้าเลือกนะครับผม เลือกเองนะครับ ต่อมา scuff plate นะครับตัวนี้นะครับ scuff plate เราติดให้ลูกค้า scuff plate ทั้ง4ประตูเลยนะครับติด scuff plate นะครับกันรอยให้กับลูกค้านะครับคำว่า Ranger นะครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของ Ford ยุคนี้นะครับ คือ roll bar นะครับ Outlander นะครับ Outlander นะครับ ตัวนี้ครับ roll bar ตัวนี้จะมีไฟนะครับเป็นแบบราคามีราคาแน่นอนนะครับตัวนี้จะมีไฟเบรกนะครับ ที่ไฟดวงที่3นะครับตรงกลางเลยนะครับผมส่วนอุปกรณ์นะครับเราจะคืนลูกค้าหมดอันนี้คือชุด กันชนหน้านะครับแต่เราคืนลูกค้านะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเราคืนลูกค้าหมดนะครับส่วนกันชนนะครับอาจจะดูอาจจะวันนี้อาจจะไม่ชัดไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับกันชนนะครับเราจะใส่กันชนของ Wildtrak เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลอกนะครับผมเป็นจุกนะครับปิดนะครับแต่เป็นกันชนของ Wildtrak นะครับผมดูสวยงามนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับผมที่ด้านท้ายนะครับชุดครอบนะครับชุดครอบดาบหลังทุกอย่างครับเป็นสีดำด้านนะครับมีคำว่า Ranger ตัวสีแดงตัดด้วยนะครับแล้วก็คำว่า Ranger นะครับตัวนี้ฟอนต์ตัวนี้ ลูกค้าอยากได้แบบหัวแหลมนะครับผมก็เลยจัดไปแบบเป็นกราฟิกหน่อยนะครับ มีคำว่า4x4ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อนะครับที่ผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้ไปไวๆหน่อยนะครับผม เพราะอยู่หน้าโชว์รูมนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่ผมช่องจารึกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ